Hi สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับต่อตอปิโดกันอีกแล้วอ่ะที่เพื่อนๆเห็นหน้าจอนี่ก็คือเกม zoochosis นั่นเอง จะเห็นได้ว่าผมอะเล่นไปแล้วนะครับ มันจะขึ้น continue อยู่ <laughs> นั่นแหละ เราจะได้รับบทเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์นะครับ ที่แบบว่ามีพวกปรสิตอะไรอย่างนี้มาวุ่นวายกับสัตว์ของเรา แล้วทำให้สัตว์ตัวพวกนั้นเนี่ยกลายพันธุ์นะครับอ่ะเพื่อนๆอาจจะเคยผ่านหูผ่านตามาแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยพี่ต่อตอปิโดเนี่ยจะเล่นแบบเอ่อให้มันอะกลายพันธุ์ไปเลย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างยังไง แล้วก็ตอน jump scare มันเป็นยังไง เดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูกันกับฉากจบแบบไม่รู้จะได้ฉากจบแบบไหนนะ เดี๋ยวลองดู <laughs> อ่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ต่อตอปิโดด้วยนะ ก็ต้อนรับเดือนตุลาฮอลโลวีนนั่นเองกับเกมแรกนะครับ zoochosis อ่าไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะดูแลแกเอง แต่ว่าก่อนอื่นมาแล้ว เจ้ายีราฟแปลงร่างแล้ว โอเค มันน่าจะโดนปรสิตใส่เข้าไปแล้วนะครับ มา เตรียมวัคซีนให้พร้อมโอ้ดูแลยังไงให้มันกลายร่าง <laughs> โอเค อยู่ไหนอะหาก่อน ขอหาก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดู jump scare ของเจ้าตัวยีราฟกันว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน เอ้ย อยู่ข้างบนหรือเปล่า มันน่าจะกระโดดอ่ะได้ไง มานี่แล้วโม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 มานี่เร็วจุดจุดจุดโอ้โห มีหลายขาซะด้วย พี่ครับ ขาเป็นแมงมุมเลย แล้วก็ปีนป่ายได้ไปมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง แต่กระโดดไม่ได้ปึ๊บไม่น่าจะใช่ลิงไง มันเลยกระโดดไม่ได้นะครับ เป็นยีราฟแบบขาแมงมุม ไปไหนแล้วอะเฮ้ยขอดูหน่อย จะมารีวิวให้คนดู เฮ้ยอึดจุดทางนี้หรือเปล่า เออ อย่านะ อย่า อย่ากินยีราฟของฉัน นี่มาแล้ว ลงมาแล้วปึ๊บโอเค มาดูใกล้ๆดีกว่า มา jump scare ฉันที สงสัยต้องยิงมันหนึ่งทีทุกคน มันถึงจะเข้ามาหาเรา แต่มันไม่ยอมลงมาเลยเนี่ย <laughs> เป็นอะไรกับข้างบนเนี่ย โอ้อุตส่าห์ให้มันกลายพันธุ์นะครับก็เอาลงไปฝั่งนู้น <laughs> พอมาฝั่งนี้ไปฝั่งนู้น เดี๋ยว มาเล่นกันหน่อย สงสัยต้องยิงมันหนึ่งทีนะป้าบ เอาไป มา มาเลย มาเลย jump scare หน่อย ยิงอีกปุ๊บอีกหนึ่งที เฮ้ยจุ๊บ อ่ะ โอเค มาเลย ฮึบขมือปืดโอ้ยป่า โอ้โห น่ากลัว อ๋อ มัน อ๋อ มันกินตรงท้อง อืม โอเค ได้เวลาของจริงละ jump scare เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กลายพันธุ์เรียบร้อย เพราะฉะนั้น ถึงเวลาเผด็จศึก อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่ากินยีราฟของฉัน ไม่นะ เจ้ายีราฟ นี่เอาไปป้าบ เรียบร้อย โอเค มา เอาไปไหนละ ออกไปตายตรงนู้น เลือกที่นอนซะด้วย อ๋อโอ้โหรูปร่างน่ากลัวมากทุกคน นี่ครับสภาพ ยีราฟปรสิตอ๋อฉันจะไปดูหมูแดงอุ้ยเอาแล้วฮิปโปกลายพันธุ์ โอ้ยแล้วขวางทางด้วย <laughs> โอ้โอ้เดี๋ยวนะจะบอกนะว่าแกกินหมูแดงไปแล้ว ไม่อ้วกก่อน <laughs> โอ้ยไม่ไหว โอ้ ในกรงฮิปโปนี่ไม่ไหวจริงๆทุกคนเป็นฮิปโปปรสิตนะครับ อ่ะอันนี้ยังอยู่ดีนะยังไม่โดนกินไปแต่ลูกหมูเด้ง เอาหมูเด้งขึ้นมาไม่ นี่แกะแกะนี่งัดงัดงัดเข้าไปอยู่ด้วย <laughs> เข้าไปอยู่ด้วย อ่ะนี่ครับเป็น jump scare ของฮิปโปนะครับ มา อ้วกอีกรอบ อ่ะได้เวลาเผด็จศึกแล้วล่ะมา อยู่ไหน ออกมาหน่อยนี่อยู่นี่ ตุ๊บเอาไปซะ นี่ครับ อ่ะอุ๊ยพุ่งออกมาอีกเหรอ อ๋อตายแล้วโอเคหรือว่ายังไม่ตาย มา ขอดูดปรสิตหน่อย ปึ๊บ นี่ครับต้องใช้เครื่องดูดนะครับวืดดูดมาเออมากงต่อไปกงโอ้โหมาเลย <laughs> กงกอริลลานั่นเองนะครับ มันจะมาดักอย่างนี้ตลอดเลยเหรอเวลามันแปลงร่างเนี่ย ชึบ มา อ่ะไปแล้วนะครับเจ้ากอริลลา แกหิวกล้วยใช่ไหมเนี่ยฉันไม่ได้ให้อาหารแกไหนไปไหนละอ่ะเพื่อนของแกอยู่ไหนเนี่ยเจ้ากอริลลาโอ้กอริลลากลายพันธุ์เฮ้ยเดี๋ยวโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว ยิงไปหนึ่งนัดอ๋อ เป็นไงมาสิมาสิมา jump scare หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมืดเลย <laughs> เฮ้ยมองไม่เห็นเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยไปไหนแล้ว มันปีนขึ้นเหรอ โอ้มองไม่เห็นเลยทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ต้องไปเอาไฟก่อนกลับก็ได้แป๊บหนึ่งนะ ชึบชึบชึบค่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตรงเอ่อรถไฟเนี่ยแหละมันจะมีไฟอยู่อันนี้ เอ่ออันไหนอันนี้อ่ะโอเค ได้แล้ว นี่ไงส่องสว่าง ไปเลย มา ฉันไม่กลัวแกแล้วฉันมีไฟแล้วปึ๊บ ไฟแค่เดียว <laughs> อุ้ยโอ้ย ตัวเบลเลอร์ นี่ไง อ่ะได้ jump scare แล้ว โอ้ โอ้แอบมองอยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยดูน่ากลัวมากทุกคน กอริลลาแอบดูอ่ะนี่แดเอาไปดู <laughs> อย่าเพิ่งโมโหนะฉันแค่สะกิดไปเองนี่แด่อันนี้ของจริง <laughs> เหลือดวงเดียวแล้วมันเหลือดวงเดียวแล้ว มามาเลย เรา jump scare ไปแล้วนะครับเราจะไม่ jump อีกรอบ เอาเอาเดี๋ยว <laughs> ขาเป็นอะไร <laughs> โอ้ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เจ้ากอริลลานี่ก็โหยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่สภาพอือหือ ปรสิต อยู่ตรงนี้ตัวเบลเลอร์เลย อ่ะมาดูม้าลายกันบ้างดีกว่าเฮ้ยโอ้ยมาแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้หน้ามันเหรอ เอ๊ะเห็นไม่ชัดแฮะไปไหนละ เออม้าลายม้าลาย เออเมื่อกี้มัน พุ่งไปทางซ้ายนี่ กระโดดเหรอ เดี๋ยวขอดูแป๊บนะทุกคน ฮึบ ไม่มีไม่มีตรงนี้ ฮึบเจ้าม้าลายอยู่รวมกันไว้นะ เดี๋ยวปรสิตมันกินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแวบๆไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โห ไม่มีความเป็นเค้าโครงของม้าลายเลยทุกคนอ้ว ฉันโดนกินแล้วว้าวหน้ามันเป็นอย่างนั้นเหรอ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นม้าลาย ไหน โอเค jump scare ไปแล้วนะครับเราโดนกินไปแล้ว มา ทีนี้เผด็จศึกแกแล้วนี่ มาเลยปึ๊บ ขออีกทีขออีกทีปึ๊บ เรียบร้อยไหม มา โอเคจบแล้วนะครับ <laughs> ม้าลายยังไง <laughs> มันเป็นลายเหรอ อืมเอ้าเดี๋ยว แล้วปรสิตมาอยู่ทางนี้ โอเค เรียบร้อยนะครับมาเรามาดูโซนเพนกวินกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาใส่กระสุนก่อนชึบ อ่ะกระสุนวัคซีนโอ้ยเดี๋ยว ปีกค้างคาว เพนกวินเป็นปีกค้างคาว โอ้ย <laughs> บินเพนกวินบินได้ <laughs> เดี๋ยวบินเป็นค้างคาวเลยทุกคน โอ้ย เอาไปเอาชนแล้วชนแล้ว <laughs> ลงมาดิมา jump scare หน่อยอ้าวกินจังซี่ โอ้โดนเขมือบเลยนะครับเอา เดี๋ยว อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเราลอยอยู่โอ้ยมันจับเราลอยโอ้ย <laughs> ปล่อย ปล่อยแรงมาก อ๋อเล่นอย่างนี้เหรอเจ้าเพนกวินไม่อยากเล่นอีกอ่ะ เราบินได้ทุกคน อ๋อมา ไหนขอบินอีกรอบสิไปไหนละ โมโมโมมานี่มานี่ นี่เอาไป มาจับฉันบินหน่อย จับฉันบิน เออนั่นแหละอู้ไม่เขมือบด้วยนะ <laughs> แสดงว่ามันไม่กินมนุษย์นะครับมันจะปล่อยเราตกลงไปตายเลย บินแล้วเป็นไงฉันบินได้ ดีแล้วก็ตกลงมาเลย <laughs> โอเคหมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิเจ้าเพนกวิน ได้เวลาแล้วมาเลย เอาไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยอยู่นี่ นี่ทางนี้มา ส่องไปซะ ฮึบฉันไม่บินแล้ว เรียบร้อยนะครับ อ่ะเพนกวินปลอดภัยกันดีในนี้ โอ้สนุกมากเลยอันนี้ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมา jump scare ฉันทีอ้าวปีนขึ้นไปเลยเดี๋ยวมาดิฉันอยู่นี่ <laughs> ปีนไปไหนแล้ว โอ้ โอ้เจ้าตัวปีนปีนนี้แบบว่า ยิงยากซะด้วยดิ เดี๋ยวนะ อ่ะเดี๋ยวเรารอมันลงมาก่อนนะครับ เจ้ากวางมูสที่ชอบปีนจริงๆเฮ้ยปีนไปนู่นแล้ว มาขวิดฉันทีปึ๊บไปหนึ่งที มา เดี๋ยวเราให้มันเหลือหัวใจดวงเดียวดีกว่า ชุบอ่ะดวงเดียวเรา jump scare นะทุกคนขวิดเลยขวิดปึ๊บเรียบร้อย อ่ะมันก็ได้เขมือบเราโอดกระทืบ <laughs> โอ้เหยียบซ้ำอีก โอ้อะไรเนี่ย ว้าอ้วกก่อนอ้วกก่อนหนึ่งที ฟึบ มาได้เวลาแล้วไปไหนแล้วเจ้ากวางมูส มา ฉันจะเด็ดเขาแกเอง กวางมูสปรสิตนี่ที่เดิมเลยลงมาที่เดิมเลย <laughs> อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเจ้ากวางมูสเออ โห ตัวน่ากลัวมากนะตัวนี้ ปรสิตอยู่ด้านหน้า เป็นไงแกปลอดภัยดีเนาะมามาดูวาลาบี้กันบ้างดีกว่านี่มาต้อนรับเราเลยนะครับ <laughs> เออฉันไม่ต้องการการต้อนรับอย่างนี้ มาเอ้ยเอ้ยมันปีนแล้วมันปีนไปละ ปีนขึ้นบนมาอีกแล้วเหรอ โอ้เจ้าสัตว์พวกนี้ ชอบปีนจริงๆเลย เจ้าวาลาบี้ไม่โผล่ เอ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไง มา jump scare ฉันจำเอ้า เดี๋ยวมันทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว อาหารหมดไม่มี เจ้าวาลาบี้ มันหมดแล้วนี่กินฉันสิ เอา เอาเดี๋ยว หายไปแล้ว เอ้ย นี่แกหรือเปล่า เจ้าปรสิตเดี๋ยวนะ เอาหายไปเฉย อาหารไม่มีแล้วมันกินอะไร <laughs> นี่แกนั่นแหละ อย่ามาอย่ามาเนียน นั่นไงมาแล้ว กลายร่างมาแล้วทุกคน มายิงปุ๊บ เรียบร้อย มันมันจะไปโซนอาหารอีกแล้วอะเอาปีนปีนขึ้นไปละ <laughs> มันชอบแบบว่า มาอยู่ตรงโซนอาหารตลอดเลยดีแด่เอาไปซะ เหลือดวงเดียวแล้วเหลือดวงเดียวแล้วเฮ้ยเฮ้ย ว้าวโอ้โห ลิ้นยาวมากทุกคน เจ้าปรสิตวอลลาบี้ตัวนี้ มา ครั้งสุดท้ายของมันแล้ว ฉันให้โอกาสแกหนีแต่แกน่าจะหนีไม่ได้หรอก เฮ้ย เฮ้ยมันล่องหนได้ด้วย โอ้โหมี skill นะครับตัวนี้นั่นไงมาแล้ว อยู่นู่นป้าบเรียบร้อยนี่ครับชักเดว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  สภาพ มามาดูกรงช้างกันบ้างดีกว่าเอ้ยสุ่มดูอ่ะตัวนี้มั้ง บ้าอุ้ย <laughs> เดี๋ยวใช่ด้วยถูกตัวอีกมา มาเลยนี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันมีเกาะด้วยเหรอ เฮ้ยดิทุกคนโอ้โหแปลงร่างแล้วแบบ เกาะแข็งแกร่งมาก เมื่อกี้เหมือนยิงไม่เข้านะ ไหนเดี๋ยวลองดู มามานี่ มานี่ jump scare ฉันมา ดูสิ เนี่ย เฮ้ยมัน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 มาแล้วกระทืบแล้วเออ ติดต้นไม้ติดต้นไม้นี่แน่ มา โอเค ยังได้อยู่ มันเหลือสองชีวิตนะครับ แต่เมื่อกี้มันติดเกาะจริงๆนะ เดี๋ยวลองไปยิงใกล้ๆ ชึบนี่โอ้โห <laughs> สะกิด แล้วหัวใจไม่ลดด้วยทุกคน อ๋อ มา เฮ้ยนี่ไงเกาะหายแล้วอ๋อต้องรอมันหายเหรอ ไปแล้วเหลือดวงสุดท้ายมาเลยเออขวิด <laughs> ชนเสานะครับ โอ้ นี่ครับมันจะมีเกาะด้วยทุกคน อืม เกราะเพชรเจ็ดสี โอ้หนามากๆตัวนี้ท่าทางจะยากอยู่ทุกคนอ่ะไหนลองเขมือบเพื่อนสิอ้วนี่มันเขมือบเพื่อนของมันไปแล้วระหว่างนี้ขอเก็บก่อนเก็บวัคซีนก่อนชึบ มา ดูสิ โอ้โห มันอิ่มอร่อยใหญ่เลยนี่แน่โอ้ยติดเกาะอีก เฮ้ยเฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้วซ้ำ เรียบร้อยไหม อุ้ยมันพุ่งมาแล้วก็ เดทไปซะ อ๋อโอเคซ้ำ <laughs> อ๋อ มันหลับไปแล้วแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ล้มนะครับนี่ดูสภาพ ตัวนี้น่าจะโหดสุดแล้วมั้ง ในบรรดาที่เล่นมาฮะถึงเวลาที่เราต้องเลือกแล้วนะครับก็คือข้อหนึ่งฉีดยาพิษให้ซาร่าข้อที่สองก็คือฉีดยาพิษใส่ตัวเองนะครับอ่ะเราเลือกข้อสองนะครับออกแนวซาดิสนะครับใส่ตัวเองไปเลย <laughs> มา
I'm sure there must be another way.
ฉันว่ามันน่าจะมีวิธีอื่นนะ
Let's go to the mother's enclosure.
งั้นเราไปที่ตัวแม่ปรสิตกันดีกว่า อือหือพอไหวไหมเนี่ ย
Paul, you're about to be paralyzed.
เออเหมือนตอนนี้เรากำลังจะเป็นอัมพาตเลยทุกคน
I think I won't be able to inject the poison myself.
อ่ะซาร่าฉีดยาพิษใส่ผม เร็ว
You need to do it.
No, I'll do better.
ซาร่าบอก ไม่นะครับ
I'll shed light on this shit.
จะรอด็อกมา
Just wait for the doc.
ก็คือตาแก่ที่หน้าตา คล้ายผู้พันนะครับ
Is done.
<laughs> เอาละ ครับมาดูกันว่าซาร่าจะทำอะไรนะครับมันมาแล้วซาร่าเร็ว
Inject me with the poison serum.
Hey, Paul, what a pleasant surprise.
เฮ้ยพอลน่าประหลาดใจนะเนี่ ยปกติเนี่ย
Usually your colleagues pass out in the most unexpected places, but you got paralyzed right next to Mother.
ผู้ร่วมงานคนอื่นจะไปสลบ กันที่ต่างๆ แต่แกเนี่ย มาอยู่ที่
Saves me the trouble of dragging you.
หน้าปรสิต ตัวแม่เลยนะ
Yes, Paul, you're right.
ใช่พอลแกพูด
This is the end.
ถูก มันจบแล้ว ล่ะ
It's just amazing how all you losers fall for the promise of success and money.
แกก็แค่ขี้แพ้ ที่เห็นแก่ เงิน แต่ถึงเวลาที่แกจะได้ เป็นอาหาร
But let's admit it, the only thing you're good for is
แล้วนะ เฮ้ย ซาร่ามา วิซาร่าจัดการมาเลยนั่นแหละอือหือ เฮ้ยเฮ้ยมือมือเฮ้ย <laughs> ลากไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งห่วงกล้องสิโอ้โหฉีก <laughs> อ๋อถ่ายกล้องเป็นหลักฐานตัวแม่น่ากลัวจริงทุกคน เฮ้ยพอ พอโอ้โห พออ้วกออกมาแล้ว
Paul,
โอ้
how are you?
พอ ยังชั่วนะครับ
I'm okay. Let's get out of here.
อือหื อรถแลม
At least that bastard didn't lie about one thing.
โบกินี่
I survived the night,
รถของตาแก่นั่นนะครับ
and now I have this car.
ก็คือตัวแม่โดนยาพิษของตาแก่นั่นเพราะว่าซาร่าฉีดเข้าไปนะครับอ๋อนี่เป็นแผน